สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1/4โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณ kru nun ในตัวการ์ตูนรูปแบบใหม่ ซึ่งจะเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ โดยวันนี้นะคะนักเรียนนะคะจะได้เรียนในเรื่องของวัสดุที่ใช้ทำของเล่นและของใช้นะคะเด็กๆ แต่ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ kru nun นะคะขอทบทวนก่อนว่าของเล่นคืออะไรนะคะ ของเล่นคือสิ่งของใดๆที่เด็กๆเล่นนะคะเพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินมีความสุขนะคะยกตัวอย่างก็เช่นตัวต่อตุ๊กตาหุ่นยนต์หรือลูกฟุตบอลนะคะส่วนของใช้ก็คือสิ่งของใดๆที่สามารถนำไปใช้งาน ตัวอย่างเช่นเสื้อผ้ารองเท้ากรรไกรเก้าอี้โทรศัพท์เคลื่อนที่หม้อหรือกระทะเป็นต้นนะคะ โดยตอนนี้นะคะ kru nun ขอมาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่นอกห้องเรียนดีกว่านะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า รอบๆตัวเราเนี่ยมีของเล่นของใช้อยู่มากมายเลยนะคะซึ่งของเล่นของใช้ต่างๆเหล่านั้นนะคะก็จะทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะ ตัวอย่างเช่นเรานำผ้ามาตัดเย็บเป็นชุดนักเรียนนำหนังมาตัดเย็บเป็นรองเท้านำพลาสติกมาทำเป็นถุงใส่ของเป็นต้นนะคะ โดยเราเรียกสิ่งของที่ทำมาเป็นของเล่นและของใช้ว่าวัสดุนั่นเองนะคะเด็กๆดังนั้นผ้าหนังพลาสติกจึงจัดเป็นวัสดุนะคะ โดยเรามาดูชนิดของวัสดุกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นักเรียนสามารถตอบคุณครูได้ไหมนะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนอย่างแรกนะคะก็จะเป็นไม้ 2. พลาสติก 3. ผ้า 4. แก้ว 5. ยาง 6. อิฐ 7. หิน 8. กระดาษ 9. โลหะ เก่งมากเลยค่ะ แต่วัสดุที่คุณครูยกตัวอย่างมาสามารถนำมาทำของเล่นและของใช้ รอบๆตัวของนักเรียนอะไรได้บ้างคะ เดี๋ยว kru nun จะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ จากรูปนะคะ ของใช้ก็คือเก้าอี้นะคะ วัสดุที่ทำนะคะ ก็คือทำมาจากอะไรคะ ไม้นะคะเด็กๆ ต่อมาเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องนะคะ ลูกบอล ซึ่งวัสดุที่ทำคือทำมาจากยางนะคะ ต่อมาเป็นผ้าเช็ดหน้า วัสดุที่ทำก็คืออะไรคะ ผ้านั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อมาเป็นไม้บรรทัดพลาสติกนะคะ วัสดุที่ทำ ทำมาจากอะไรคะ เก่งมากค่ะ มาจากพลาสติกนั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆ สุดท้ายแล้วค่ะ ยางลบทำมาจากวัสดุอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลย ทำมาจากยางนั่นเองนะคะเด็กๆ ตอนนี้คุณ kru nun ขอตัวพานักเรียนกลับห้องเรียนก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ได้เรียนรู้วัสดุที่นำมาเป็นของเล่นและของใช้แล้ว นอกจากสิ่งของที่ kru nun ยกตัวอย่างแล้ว ก็ยังมีสิ่งของอีกหลายๆ อย่างเลยนะคะ ที่อยู่รอบๆ ตัวของเด็กๆ ที่นำมาจากวัสดุที่แตกต่างกัน แต่เอ๊ะ เด็กๆ อย่าลืมสำรวจกันนะคะ ว่าของเล่นและของใช้ที่บ้านของเด็กๆ ทำมาจากวัสดุอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้คุณ kru nun ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย